สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด take to travel นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวจังหวัดพิษณุโลกนะครับ แม่น้ำน่านนะครับ วันนี้เป็นวันการแข่งขันเรือยาวประเพณีนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ พามาดูบรรยากาศการแข่งเรือยาวนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ตามกันไปดูเลยครับ นี่ฝั่งโน้นก็จะเป็น เอ่อ พลัมพิธีนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นกองเชียร์นะครับโน่นนะเต้นอยู่ดงดงดงเลยนะครับ บรรยากาศนี่ฝนไม่ตกนะครับ บรรยากาศแดดก็ไม่ร้อนกำลังดีเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าจะโดนฝนหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวค่อยติดตามกันยาวๆไปเลยครับ เสียงก็จะดังขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ากองเชียร์เนาะ ผมไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับ ลองดูเนาะ เสียงทั้งเสียงพากย์เรือทั้งเสียงดนตรีกองเชียร์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พิษณุโลกนี่ก็จัดทุกปีนะครับ ก็ช่วงนี้แหละครับ แต่ปีนี้ผมเพิ่งได้มาถ่ายครับ ปกติผมก็ไม่ได้มาดูนะครับ ปีนี้ว่างก็เลยมาลองถ่ายดูนะครับ ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะครับว่าการแข่งเรือเป็นยังไงนะครับ การแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานนะครับ ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ สนามของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ กองเชียร์ก็เต็มที่ครับ สนุกครับพิษณุโลกนี่จัดนี่สนุกจริงๆครับนะครับ มาแล้วกำลังกำลังเข้านะกำลังจะเข้าเส้นชัยเลยครับเนี่ยนะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าเป็นทีมไหนทีมไหนนะครับ เนื่องจากอยู่ไกลเนาะนี่เข้าเส้นชัยไปแล้วครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับครับ บรรยากาศการแข่งเรือบรรยากาศประเพณี การแข่งเรือยาวของจังหวัดพิษณุโลกเนาะประเพณีที่เก่าแก่ยาวนานนะครับ จัดขึ้นทุกๆทุกๆปีนะครับ กองเชียร์ก็จะเป็นชุมชนต่างๆนะครับ มาเชียร์นะครับ แพ้ชนะไม่สำคัญครับ ขอให้ได้เชียร์อย่างเดียวครับ เรื่องเชียร์นี่ไม่ต้องห่วงครับ สู้สุดใจ ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรอบๆให้ดูนะครับกองเชียร์ฝั่งนี้จะเป็นกองเชียร์นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายหลาย หลายซุ้มอยู่ครับ สามสี่ซุ้มครับกองเชียร์นะครับ สะพานที่เห็นนี่ก็จะเป็นสะพานนเรศวรนะครับข้ามไปวัดใหญ่ฝั่งนู้นก็จะเป็นวัดใหญ่นะครับวัดพระพุทธชินราชนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ โน่นครับ ฝั่งด้านนี้ที่ผมอยู่นี่เป็นฝั่งด้านศาลากลางนะครับ โน่นฝั่งนู้นวัดใหญ่นะครับ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับวันพรุ่งนี้น่าจะเยอะเพราะวันพรุ่งนี้เป็นวันชิงนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ถ้าผมมีโอกาสผมก็จะมาถ่าย ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ วันวันนี้ก็เก็บบรรยากาศ ไปก่อนเนาะ แต่พรุ่งนี้วันอาทิตย์วันชิงชนะเลิศนี่คนเยอะแน่นอนครับเต็มสองฝั่งแน่นอนครับ น้ำก็ขึ้นไม่เยอะนะกำลังดีเลยครับ เก็บบรรยากาศภาพสวยๆมาให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ของจังหวัดพิษณุโลกก็ จะจัดขึ้นทุกๆปีนะครับ ก็ขอขอบคุณการท่องเที่ยว ภาคเหนือตอนล่างด้วยนะครับ ที่ร่วมกับ ทางเทศบาลเมืองพิษณุโลกและก็ จังหวัดพิษณุโลกอบจนะครับร่วมกันจัดงานขึ้นในวันในทุกๆปีนะครับ สืบสานประเพณี นี่ครับมาอีกแล้วครับคู่นี้ครับ เร่งเลยครับ พายลง พายตามน้ำนะครับไม่ได้พายกันน้ำครับ น้ำไหลพายตามน้ำไหลนะครับ สู้นะครับกองเชียร์ก็ เร่งหน้าดูเลยครับ ดูเลยครับ อืม อย่างเรือลำเรือจะหักเลย เข้าเส้นชัยไปแล้วครับนะ สุดยอดนะเอาไม่ดูกองเชียร์ครับมาดูกองเชียร์นี่กองเชียร์ครับ เขาจะเชียร์ตอนเนี้ยตอนเรือเนี่ยครับเนี่ย ตอนเรือจะเข้าเส้นชัยนี่แหละครับ บรรยากาศก็ดีนะครับฝนไม่ตกไม่ร้อนด้วยครับ ผมอุตส่าห์เอาเสื้อฮุบมาด้วยนะว่าการฝนตก แต่ไม่ตกนะครับ มีเสียงเพลงไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเอาให้สนุกสนุกนะครับเนาะ นี่กองเชียร์เนี่ยครับ สนุกมากครับนี่กองเชียร์ซุ้มนี้ครับสีเขียวนี่ โอ้ ดิ้นตลอดเลยครับ แดนตลอดเลยครับไม่มีหยุดเลยครับเนี่ย ฝั่งข้างบนด้วยนะครับข้างบนก็มีครับข้างบนก็เชียร์ช่วยกันครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอด ไม่ต้องเหนื่อยกันครับ นี่ถ้าจะเป็นกลุ่มของรำวงมั้งครับน่าจะเป็นรำวง ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ อืมเต้นได้สะใจมากเลยครับ นี่มีการแน่ สุดยอดเลยครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะทยอยลงให้ดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆครับที่เข้ามาดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ